คำทำนายสุดสยองหมอปลายพรายกระซิบ ท่านยมเตือนสงครามเชื้อโรคจากประเทศใหญ่ และทายการเมืองอาจมียุบพรรค ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรานะคะ เตือนสงครามเชื้อโรค เมื่อถามว่าสงครามโลกหลังจากนี้ หมอปลายตอบ มันเครียดมาก และเป็นสิ่งที่ควรโฟกัสมากกว่าไทยด้วยซ้ำ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ถามท่านยมมาตลอด ท่านยมกลัวที่สุดคือโรคประดิษฐ์ที่ทำมาเพื่อสงครามนี้โดยเฉพาะ รอบนี้เชื้อไม่ได้หลุด แต่เป็นแค่บางพื้นที่ โดยที่เราอาจจะไม่รู้จัก เพราะมันคนละซี่กัน เช่นอยู่ดีๆ หายใจไม่ออก เมื่อถามว่าเป็นสงครามเชื้อโรคจากประเทศใหญ่ที่ปล่อยออกมา หมอปลายตอบ ประเทศใหญ่ เอาที่ได้ยิน ประเทศใหญ่มีห้องแลบ มีนวัตกรรม มีห้องแลบสะอาดใหญ่ คนเยอะมาก ให้ระวัง คือไทยน่าจะยังไม่โดน แต่ฝั่งนู้นน่าจะประมาณช่วง กันยายน ตุลาคม ในปีนี้ไทยยังวางใจได้ แต่ประเทศที่ไม่ควรไปก็อย่าไป เมื่อถามว่ามีอะไรที่ไทยต้องระวังบ้าง หมอปลายตอบ อาหารการกินอย่าเน้นส่งออกมากนัก ดูแลคนในประเทศก่อน ดูแลพื้นที่เพาะปลูก เพราะประเทศอื่นก็แล้ง อย่างน้อยคนในประเทศก็มีของกินที่ดี เรื่องต่อมาคือประชากรจะเสียชีวิต การเกิดทำให้การขับเคลื่อนประเทศมีปัญหาจะไม่มีคนทำงาน อยากให้คิดนโยบายที่รับรองเรื่องพวกนี้ และท่านยมพูดว่าอย่าขายชาติ ปลายขอตีให้เบาลงคือ พอต่างประเทศเขามีปัญหา เขาก็อพยพมาที่ไทย ไทยดีทรัพยากรพร้อม แต่เขาอาจจะซื้อของถูกกว่าเรา คนดีควรได้ดีกว่าสิ ตอนนี้เริ่มมีเหตุแล้ว แต่คนไทยทั่วไปยังไม่รู้ทำไมถึงปล่อยให้ถนนทั้งสายเป็นของคนจีนหรือรัสเซีย คนไทยต้องได้เปรียบในการทำธุรกิจที่ไทยสิ คำถาม เคยทายไว้แม่นว่าจะมีนายกเป็นคนนอก อายุ หกสิบ ปี ตอนนี้ยังเห็นภาพนั้นอยู่ไหม หมอปลายตอบว่า ตอนนี้มันไม่ได้เห็นภาพนั้นแล้ว แม้คุณเศรษฐายังเป็นนายกอยู่ แต่มันเป็นภาพอื่นที่ปลายเห็นตอนนี้อยู่ในช่วงปรับความเข้าใจและขอโอกาส ท่านยมทำให้เห็นเหมือนกับว่ามีคนหนึ่งพยายามยื้อเพื่อให้ตัวเองอยู่ต่อกับอีกคนหนึ่งที่พยายามหาวิธีเพื่อให้ตัวเองได้เป็นตามคำที่เขาต่อรองกันไว้ แต่ผลลัพธ์ท่านยมยังไม่ให้ปลายเห็น แต่จุดจุดนี้ที่เห็นคือการต่อรอง ปลายเลยไม่ค่อยอยากพูดเยอะในเรื่องการเมือง เพราะมันยังไม่ค่อยเสถียร และปลายเห็นคุณเศรษฐาไปไหว้พระเยอะมากในช่วงนี้ ก็ขอให้ได้ดีลที่ดีเพื่อประชาชนนะคะ เมื่อถามว่าคุณเศรษฐาจะครบปีนี้ไหม หมอปลายตอบ ท่านยมไม่พูดอยู่แล้วคำว่าสี่ปี แต่พูดว่าปีนี้จะรอดหรือไม่อย่างไร เมื่อถามว่าเมษายนนี้จะมีการผลัดเปลี่ยนนายกไหม หมอปลายตอบ จำที่ปลายเคยพูดได้ไหมว่ากุมภาพันธ์และมีนาคมจะมีการปฏิวัติหรือเหตุที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง แต่รอบนี้ท่านยมสบายใจ เพราะไม่เกิดการสู้รบ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือการต่อรอง แสดงว่ามีการยอมรับการต่อรองหรือเปล่า เมื่อถามว่าถ้าต่อรองไม่สำเร็จ ใครจะขึ้นมาเป็นนายก หรือจะมีการเลือกตั้งใหม่ หมอปลายตอบ ไม่เลือกค่ะ ยังไม่เห็นเลยค่ะ เฉพาะปีนี้นะคะ คิดว่ากลุ่มเดียวกัน ครอบครัวเดียวกัน เมื่อถามว่านายกที่ท่านยมกระซิบจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ตอนนี้ท่านบอกว่าด้วยการทำทุกอย่างคือหน้าที่ขึ้นมาไม่ใช่คุณเศรษฐาเป็นคนบริหาร คนข้างล่างเขาไม่ได้มองว่าคุณเศรษฐาคือคนบริหารประเทศ แต่เขาคือคนต้องทำงาน รองรับคำสั่งและอารมณ์ มีความเครียด แต่คนที่บริหารคือคนสูงอายุ เมื่อถามว่ารูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไร หมอปลายตอบ หน้าเหลี่ยมสองคน ทำไมสองคนปลายก็แน่ใจ เป็นผู้ชายหน้าเหลี่ยมทั้งสองคน เมื่อถามว่าทิมพิธาไม่ใช่นายก หมอปลายตอบ ปลายคิดว่าคุณพิธาทำถูกต้องแล้ว ณ เวลานี้ และท่านยมบอกว่าท่านควรจะพักผ่อน ควรที่จะถอยมาหนึ่งก้าว เพื่อวางกลยุทธ์ใหม่ เพื่อปกป้องพรรคตัวเองให้ปลอดภัย เมื่อถามว่าภายในช่วง สามถึงสี่ เดือนนี้จะมีเหตุการณ์ยุบพรรคการเมือง จะมีภาพเหล่านี้ไหม หมอปลายตอบ เสียวแทนสีน้ำเงิน ท่านยมบอกว่าที่เขียนกันมาเป็นตัวหลอก แต่อยู่ดีๆจะเด้งขึ้นมา จากการทำตัวไม่ดี ไม่น่ารัก หรือมีคดีใหญ่ที่แซงขึ้นมา ทำให้คดีใหญ่ๆไม่น่าสนใจเท่าไหร่ ปลายบอกด้วยความรัก ขอให้พรรคก้าวไกล ระวังความประพฤติของตัวเอง ถึงแม้ว่ามันจะถูกต้อง คนก็จะมองไม่ถูกต้อง คนมองนี้ไม่ใช่ประชาชนนะ แต่เป็นใครก็ไม่รู้แหละ ขอให้ระวังในการกระทำ คำพูดที่มันเป็นความจริง ยิ่งจริงยิ่งผิด ก้าวไกลตรงมาก ขอให้เบาลงหน่อย เมื่อถามว่าเราจะได้เห็นพิธาเป็นนายกไหม หมอปลายตอบ ท่านยมใช้คำว่าโอกาสไม่ได้ขึ้นอยู่กับการเลือกตั้ง หมายความว่าถ้ามีการเลือกตั้งอีก ก็จะไม่ใช่การเลือกตั้งแบบปกติแบบที่ผ่านมา หรือถ้าไม่มีการเดียวกัน หรือโอนอ่อน ไม่มีประสบการณ์จากครั้งที่ผ่านมา ก็อาจจะยาก เพราะว่าทำงานกับคนอื่นยาก เมื่อถามว่าถ้าพรรคเพื่อไทยมีการคืนดีกับก้าวไกล สลับกันให้ก้าวไกล ทิมพิธาได้เป็นนายก มีโอกาสเป็นไปได้ไหม หมอปลายตอบ ไม่เห็นจริงๆ และคนอื่นที่มาจากพรรคก้าวไกลก็น่าจะถูกสกัดทั้งหมด คนที่เขาวางเอาไว้ค่อนข้างยาก แต่ว่ามีบางคนที่เป็นผู้หญิงและผู้ชายอายุน้อย ตาโตผิวเข้ม สิ่งที่ปลายกลัวคือสองคนนี้ที่ปลายบอก ยอม และนโยบายพรรคเปลี่ยน จะมีการทะเลาะกันในพรรคด้วย จุดยืนจะเปลี่ยนไป เมื่อถามถึงเรื่องเงินหมื่นดิจิทัล สามสิบ เมษายนจะมีดาวย้ายใหญ่ สถานการณ์บ้านเมืองหลังจากนี้จะมีเหตุการณ์ใหญ่เกิดขึ้นไหม หมอปลายตอบ ปีนี้เป็นปีแห่งการซื้ออาวุธ หมายถึงทหารเป็นใหญ่หรือไม่ไม่ทราบ แต่พวกเรือเครื่องบินอาจจะมีรถถังแซมมาด้วย ปลายคิดว่ารอบนี้ซื้อไว้เพื่อดักไว้ก่อน เพื่อแสดง ใช้ไม่ใช้ไม่รู้ เมื่อถามว่าแล้วสถานการณ์บ้านเมืองหลังเมษาล่ะ หมอปลายตอบ ประมาณ ยี่สิบ กว่า มีนาคมเป็นต้นไป เราจะเห็นเลยว่าสภาจะมีเรื่องทะเลาะเล็กๆ ที่เสียเวลาจัง จนกลายเป็นประเด็นที่ใหญ่มากๆ ทะเลาะกันข้ามวันข้ามคืน เป็นเรื่องที่ไม่เกี่ยวกับประชาชนและประโยชน์สาธารณะด้วยและช่วงเมษายนมีแนวโน้มการเคลียร์คดี ถึงเวลาก็เงียบลง และมีเรื่องอื่นมาแทน อาจจะไม่มี final ของคำตอบชัดเจน เดือนพฤษภาคม เราน่าจะชัดเจน ใครอยู่ต่อ ทุกอย่างจะราบรื่นขนาดนั้น เมื่อถามว่าดวงคุณเศรษฐามีสิทธิ์ตกเก้าอี้ไหม หมอปลายตอบ ณ เวลานี้ ดูตอนนี้ ปีนี้ ยังอยู่ยังไม่ตกดวงเขาเปลี่ยนนะ เคยดูดวงท่านสิ้นปี หกหก ท่านอยู่ได้แค่ประมาณไม่เกินพฤษภาคม แต่ตอนนี้ยืดไปแล้ว เมื่อถามว่าเงินดิจิทัลจะได้ตามสัญญาไหม หมอปลายตอบ เพิ่งมาเป็นรัฐบาลก็ต้องใช้เวลาปรับตัว ขอเวลาหน่อย อาจจะได้สักทีหนึ่ง แต่ท่านยมยังไม่เห็นภาพว่าจะได้ในปีนี้ นี่คือสิ่งที่ปลายสงสัยกับสิ่งที่ท่านยมพูด เขาทำเหมือนเราจะไม่ได้เลือกตั้งอีกแล้ว แล้วหลังจากนี้คุณทักษิณกลับมาแล้ว เดี๋ยวคุณยิ่งลักษณ์กลับมา หนักนะเนี่ย ตระกูลชินวัตร เมื่อถามว่ามีข่าวเอาไว้ว่าคุณยิ่งลักษณ์จะได้กลับประเทศไทยภายในปีนี้ หมอปลายตอบ มีตามกฎหมายเคลียร์ได้ถูกต้อง ขอให้กลับมาเลี้ยงหลานและทำธุรกิจ เมื่อถามว่าคุณทักษิณจะกลับมามีบทบาทในทางการเมืองไหม หมอปลายตอบ ก่อนกลับจากดวงท่านมี แต่พอกลับมาแล้วลำบาก เหมือนที่ท่านยมเตือนว่าอันตรายถึงชีวิต และท่านยมเตือนว่าถ้าเหยียบเมืองไทยยังไงก็ต้องป่วย อันนี้ตามดวงนะ เมื่อถามว่านายกคนต่อไป คนหน้าเหลี่ยมจะขึ้นแบบที่ท่านยมบอกใช่ไหม หมอปลายตอบ เขาอยากเป็นมาก พยายามทุกทาง และทำทุกวิถีทาง แต่มันมีเหตุ ท่านยมใช้คำว่ากัดเซาะ ถึงเวลาอาจจะต้องถอย หรือมีเหตุขึ้นมา เป็นยืดอกได้เต็มที่ คนนี้อยากเป็น ต้องเป็นแบบมั่นใจเต็มที่ เอาตรงๆเวลานี้ ท่านยมยังเห็นคุณเศรษฐาเป็นอยู่ ประมาณมิถุนายนกับกรกฎาคมปีนี้ เมื่อถามว่าแล้วนายกคนที่หน้าเหลี่ยมหัวเถิกจะมีโอกาสเป็นนายกไหม หมอปลายตอบ อันนี้มีโอกาสสูงหลายรอบ มีโอกาสเยอะมากไม่ต่ำกว่าสิบครั้ง แต่ปลายว่ามันคุ้มค่านะ เมื่อถามว่าประเทศไทยจะมีเสถียรภาพทางการเมืองในอีกสักกี่ปี หมอปลายตอบ ท่านยมพูดว่าเวลานี้ปีนี้เป็นได้ขนาดนี้ถือว่าเก่งแล้ว คุณเศรษฐาดูแลได้เท่านี้ก็เก่งแล้ว เมื่อถามถึงวงการสีกากี หมอปลายพยักหน้าตอบ คนตัวเล็กมีสิทธิ์แพ้ ตอนนี้พยายามแก้ เดินสายดวงอยู่ ก็แก้ให้ครบตามที่บอกเอาไว้แล้วกัน ส่วนคนตัวใหญ่ไม่เปลี่ยนสาย คนใหม่ที่จะขึ้นมาก็จะอยู่ในสายเดิม คนที่จะเป็นก็คือเส้นจากคนนี้ ทำนายโดยหมอปลายพรายกระซิบ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟังนะคะ ถ้าหากว่าท่านชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทางช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ